ครึ่งหนึ่งฮะในนี้ต้องยิงให้หมด
ใช่ อย่างน้อยต้องยิง สิบเอ็ด คน ต้องยิงครึ่งหนึ่งหลังจากนี้นะฮะสำหรับ Qconfirm ครับผม
ต้องกลับไปปั๊มยาก่อนวะ
น้อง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 
สวยแม่
เดียวค่อยๆเล่นได้ รถไร่อ่ะ
นี่ฮะวิติมไรครับหนีออกไปฮะแปดสิบสี่คะแนนครับผมโอ้โหแล้วน่าเสียดายตรงที่นี่ฮะ Qconfirm เราโดนตกลงมาอยู่ที่ห้าเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้ครับสำหรับแต้มของ Qconfirm แล้วไฮขึ้นมาแทนครับตอนที่สอง หกสิบหกคะแนนหกสิบสี่เป็นเดเทเท่ากับเดเทเนี่ยโอ้โหตามยี่สิบก็ถือว่าไม่น้อยนะตรงนี้นะครับผมแล้วเก๊กเอสนะครับหกสิบสี่เท่ากันเลยนะครับ Qconfirm แน่นอนหกสิบสองที่ห้าซาเดสหกสิบ ดี วาย ห้าสิบหกฟีนิกเกมมิ่งห้าสิบห้าครับ
ดูฮะตองเค
ใช่ครับโอ้โหแล้วตองเคฮะ
โอ้แล้วมีเปิดยิงเข้าใส่แล้วเหมือนกันนะสำหรับเดเทดูว่าแวนโอติก้าถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้แล้วเจนฟอร์สครับแม่โดนน็อกรัวๆเลยนะฮะสำหรับเจนฟอร์สตอนนี้ครับเพราะโดนเยี่ยมคุดไปแล้วแวนโอติก้าระเบิดสวยครับน็อกแซกได้และเจมไปน็อกฮามิลเลียนครับ
ดู เอาละครับแล้วกำลังจะเก็บซาเดสครับผมซาเดสคนสุดท้ายหรือเปล่าตรงนี้ เค เจ ครับแล้วด้านหน้าของนิติก้าครับผมยังไงแล้วเซอร์บรัสตรงนี้ไปน็อก วี ที เอฟ ได้หนึ่งนาทีดีฮะแล้วยังรอดอยู่ เค เจ คานหลบออกซ้ายสโมกปิดสองลูกครับซิกแซกไปเก็บน็อกฟารี่อีกหนึ่งทีครับแล้วตองเคยิงคาเมา วี ที อาร์ ฮะเหนือจะน่าจะเหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ถ้ายิงตัวท้ายได้หมดตี้แล้วครับผมโกลเด้นแคทสองต่อสามตอนนี้ยังไงแล้วมาเก็บซาเดสอีกสำหรับเดเทเกมมิ่งและ เค เจ จุ่มมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมแล้วคาเมาก็ตายไปเป็นคิวของซิกแซกครับ
และเจนฟอร์สก็ดูเหมือนจะไปเลยด้วยวิกตึมไรท์จบ
เฮ้ย
สิบเอ็ด ไม่มีแต้มเลยครับตอนนี้เอาแล้วฮะได้เวลาแล้วครับตอนนี้ของคนไทยเราได้เวลาระเบิดพลังเกมสุดท้ายมันต้องไลฟ์ที่สุดนะฮะตอนนี้ตอนเคกับซิกแซกครับ
ใช่ <laughs>
Qconfirm นะฮะไกลๆเลยนะฮะตอนนี้ครับ น่าจะยังพอมีโอกาสนะสำหรับ Qconfirm ครับแต่ต้องรอดูเหมือนกันคะแนนนี่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวขอ ดูแป๊บ
ดูอ่ะ ลิควิดพีเดียนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ
<laughs> ผมงัดหมดอะตอนนี้นะฮะบอกเลย
เจมส์ครับ อีโซ
เอาวะ <laughs> ถึงแม้มันจะเลือนลางแต่มันก็ยังเป็นความจริงไปได้นะฮะ
Qconfirm อ่ะ
หกสิบสองคะแนนเขาตามเดเทดอยู่สองแสดงว่าเขาก็ต้องยิงประมาณสิบสามตัวพร้อมกับได้แชมป์ไปเหมือนกันนะ
โอ้ย
<laughs> Qconfirm
โจทย์ไม่ได้แบบว่าห่างกันมากนะนิดๆครับผมแต่ก็ ไม่ได้เลือนลางนะก็ทำได้ครับถ้า
โอ
ถ้าถ้าดูเดี๋ยวต้องดู
้
Qconfirm ครับว่ากี่คิวมาแล้วนะ
ต้องเดินเคลียร์นะยังไงก็ต้องเดินเคลียร์ไล่ๆขึ้นมาเลยฮะสำหรับ Qconfirm ก็ตอนนี้ <laughs> ผมเอาหมดแล้วอย่างที่บอกไปตอนนี้
ใครก็ได้ขอให้เป็นไทยนะฮะถ้าได้ลุ้นนี่เราลุ้นหมดนะฮะ
ฮาวิลเลียน อ้าวบังคับแล้วฮะแบบนี้
สองคิวแล้วอ่ะตรงนี้นะอีกสิบอีกสิบเอ็ด
อ่ะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้เนี่ยได้มาสองคิวเท่ากับว่าสถานการณ์เดียวกับเดเทดแล้วเพราะว่าตอนนี้แต้มเท่ากับเดเทดแล้วนะฮะ
โอ้โห ครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ยี่สิบสี่คนสี่คนคือ Qconfirm
เนี่ย
ครึ่งหนึ่งฮะในนี้ต้องยิงให้หมด
ใช่อย่างน้อยต้องยิงสิบเอ็ดคนต้องยิงครึ่งหนึ่งหลังจากนี้นะฮะสำหรับ Qconfirm ครับผม
เอาละลุยเลยครับผมวัยรุ่น
อยู่กันสี่ตัวครบเลยนะฮะตรงนี้ต้องทำงานกันหน่อยแล้วฮะสำหรับ Qconfirm
บ้านเงียบนะมันออกไปซ้ายกัน
ก็พวกมันนั่นแหละแมนพวกยี่สิบสี่เคอะว่า
ใช่มันออกไปซ้ายกัน
กูว่าค่ายกูว่าแป๊บนึงนะ
เฮ้ยตรงรถระเบิดช่วยกูยิงหน่อยมันนอกวง
เออเออ
เนี่ยมันลุมยิงกูเนี่ย
ผมเห็นไฮเฮ้ยสี่ตัวผมเห็นแล้วยี่สิบสี่เคอยู่สี่ตัวเลยรวมกันอยู่
รถระเบิดเนี่ยรถระเบิดก่อนได้ปะนอกวงเนี่ย
มึงเอาเอาซ้ายมือก่อนได้ไหมเอาซ้ายมือก่อนได้ไหม
เออดู ดูแล้วพี่ดูแล้ว
ตรงสโมกว่าไอเคกี่ตัว
มันวิ่งกลับบ้านแล้วมันวิ่งกลับบ้านแล้วมันวิ่งกลับบ้านแล้ว
ใช่เต็มเลย พี่ไกด์มีเน็ตปะพี่เน็ตไปตรงสโมองได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูเห็นเยอะมากเลยนะเว้ย
ห้องน้ำก็มีนะเว้ย
สอง กูเห็นสองตัวในสโมองตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวมันต้องวิ่งนะเนี่ย ดาว
ไฮไลท์ไฮไลท์ ที่มาร์คที่มาร์ค
ข้างล่างตัวหนึ่งตรงมาร์ค
วิ่งออกขวายาวอ่ะ
เราต้องตีบ้านนะเนี่ยพี่ปล่อยมันไว้
มามาพี่ไกด์มาครับ
บ้านบ้านมันเข้าไปแล้ว
มัน บ้านอยู่หลังไหนอะ
อยู่ตรงที่ mark เลย
ไม่ถ้ามึงไม่ได้
สายใต้หมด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 นะ
บ้านมันชิดเดินมาร์กหนึ่งได้ปะ
บ้านเจ็บมาก
สายใต้หมดแล้วนะที่ผมยิงอ่ะ
โอเคงั้นเราเล่น
เออ
เซอร์บิลัสอ่ะ
ซ้ายได้ปะ
เล่นซ้ายได้ปะ
ไหลมาอยู่ไหลมาอยู่
เฮ้ยมันแต่มันมีเอ็ดดี้อยู่นะเว้ยบุรีรัมย์ไอ้ไอ้กูว่ามันมีบุรีรัมย์อยู่นะเว้ยระวังนะเว้ย ใช่ปะ
บุรีรัมย์เหลือเต็มป่ะหรือไม่เต็มป่ะ
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
กูเล่นซ้ายสุดให้ได้ไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เล่นซ้ายสุดให้
ได้พี่
พวกมึงดูขวาสุดไว้นะ
ต้องเดินข้างหน้าแล้วอ่ะ
กูว่า
ต้องเดินเข้าวงด้วยพี่
ต้องต้องช่วยกันเดินตรงผมแล้วว่ะต้องช่วยกันเดินแล้วเนี่ยข้างหน้าต้องต้องเอาพื้นที่ข้างหน้า
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีแล้วกูว่ามันขึ้นไปตีกันเลยเว้ย
มีพี่บ้านบ้านขวาเมื่อกี้มี
มีเหรอใต้ใต้ตีเรานะ
มีผมยิงอยู่สองตัวไม่ใต้ตีใต้
บ้านซ้ายไม่มีไม่มี
เราต้องเคลียร์ซ้ายแล้วเราต้องเคลียร์ซ้ายตอน
ตีนไม่มี
โอเคป่ะ
เนี้ย
ระวังงูนะเว้ยบุรีรัมย์อ่ะ
แต่ต้องรอก่อนนะแถวๆเนี้ย
รอวงก่อนปะรอวงก่อนปะรอวงก่อนปะ
เราวงอย่างนั้นแหละ
อ่าอ่า ไอ้เหี้ยมันมีอยู่จังหวะหนึ่งถ้าใครฟังผมอ่ะคือเดินชิดบ้านได้เลยอ่ะ
เออดูแล้วแต่คือเมื่อกี้เราจะไม่ได้แต้มดิกไงแมน
แต่เวลาไม่พี่
ไอ้ไอ้เธอไปแล้วพูดผิดไอ้สัตว์
เอาจริงอ่ะต้องยิงน้อยกว่านี้เว้ยพี่แล้วก็ให้คนส่งคนไปทำอย่างอื่นด้วยเว้ย
โอเค
ว่าไม่งั้นเราเราได้บ้านเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ผมยิงเจ็บไปตัวหนึ่งอ่ะ
เออไม่
ผมยิง
ผมเห็นแม่
เป็นไรหรอก
ไม่น็อกด้วย
งสี่ตัวครบเลยอ่ะแม่งแม่งอยู่ด้วยกันอ่ะ
ค่อยเล่นเพื่อน ไกด์ระวังนะพี่เหมือนจะเหมือนเหลือบุรีรัมย์เหลือเปล่าไม่รู้
เช็คเดินเนี่ยพี่อยู่ไหนคนหนึ่ง
บ้านก็ต้องออก
กูว่าเราต้องไหลลงว่ะมึงนะพี่พี่ไหลไปดูข้างหน้าก่อนนะมามาพี่คนหนึ่งได้ปะ
เดี๋ยวพี่ไกด์ผมกำลังรอรอรอก่อน
เฮ้ยผมเจอแล้วอยู่ตรงนี้พี่ไกด์มาผมมีตีนึงมันบวกกันอยู่อ่ะมันไฟมันเนตใส่กันอ่ะ
พี่ต้องไล่ซ้ายสุดให้พวกมึงก่อนวะ
ได้ได้พี่ไกด์ผมเดินมาตามอยู่
เฮ้ยบ้านออกมาเล่นตรงนี้แล้วนะบ้านออกมาเล่นตรงเลขสี่
เออ
เออเออผมดูบ้านให้ไปไฟสาม
พี่แอมไปเดี๋ยวไปบวก
สามหนึ่งได้ปะสามหนึ่งได้ไหม
หน้าผมยิงฟรี
หน้าผมตัวหนึ่งพี่ไกด์เห็นปะ ตรงเนินที่ผม mark เลยเนี่ยตัวนึงเนี่ยเอาดิ
เอาปะเจมส์ เอาปะ
เอาเลยเอาเลย
เอาดิ แล้วก็ตรงนู้น
กูไหลมึงฟังกูนะกูไหลซ้ายไหม
ต้องดูบ้านอ่ะต้องดูบ้าน
พวกมึงฟังกูนะพวกพวกมึงไหลซ้ายมาได้นะไหลมาเดินตามพวกกูดัน
ได้พี่ไกด์พี่ไหลไปก่อนเลยผมตามให้อยู่
เออ เฮ้ยมันตายดิฟินิกซ์มันตายไหลมาทางกูได้นะ
เนี่ยเหลือตรงถนนถนน
อยู่ตรงนี้พี่ตรงม้าผมตรงม้าผมตัวหนึ่งบุรีรัมย์
มึงไหลลงมาข้างล่างสุดได้นะ
โอเคโอเคไหลมาละ
เฮ้ยตรงถนนตัวหนึ่งพี่ไกด์ยิงถนนให้ผมหน่อย
เรียบร้อยเจม
ต้องกลับไปปั๊มยาก่อนวะ
มันเดินมา
น้อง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  ไหลมาไหลมาหากู
เออเออ
เจพี่ผมปั๊มยาอยู่
โหมันเดินทางมันเดินถนนมาไหลไหลมารับเยอะมาก ถนนสามตัวเลยตรงถนนน่ะ
หน้ากู
ขวาต้นเรื่องขวา
ถนนสามตัวไอ้แมวตัวเดียวอยู่ขวาหน้าพี่ไก่สามตัว
เก็บกรอบแป๊บนะเพื่อน
เออ
ตามกูมาเร็วๆ
ตามพี่ไก่หน่อย
รอแป๊บพี่ไก่
ยิงขวากูหน่อยเดี๋ยวตายอยู่ข้างหน้ากูหน้ากูตัวท้ายหน้ากูตัวท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียว
ข้างบนยิงมาต้องลงล่างต้องลงล่าง
เฮ้ยข้างบนยิงข้างบนยิงออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ออกซ้ายมาก่อนได้ป่ะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหน้ากู
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงต้องปั๊มยาก่อน
ผมมาแล้วพี่ไก่ อยู่ไหนพี่
เฮ้ยผมโดนเกมโฮมว่ะ
แมนลงมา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  ค่อยๆไหลลงมาแมนแมนแมนนี่มันตามพี่มาแมน
ไปพี่
มันน่าจะเหลือตัวเดียวป่ะบุรีรัมย์อ่ะ
ใช่ใช่ตัวเดียว
เหลือปื้มป่ะรอก็ได้นะพี่รอได้นะมันมี
เกมโฮมมันยิงมานะพี่เกมโฮมฝั่งนี้อะ
เออรู้แล้ว
มันเหลือเกมโฮมกับยี่สิบสี่เคอ่ะ
น่าจะนอนอยู่ในแอ่งนี้ว่ะพี่ไก่
เออรู้แล้ว
ผมมี option นะพี่เอาไปใช้เปล่า
ข้างบนไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวข้างบนก่อน
ต้องเล่นข้างล่างแล้วเมื่อกี้
ต้องเล่นข้างล่างต้องเล่นริมถนน
ต้องเล่นล่าสุดก่อนเว้ย
เจเดินเจเดินกลางๆโดนยิงตายเลยอะ
แล้วฝั่งตรงข้ามเราหมดอย่างวะเนี่ย
กูอยากเดินไปเคลียร์ก่อนวะมึงนะ
ไกด์ เนี่ยเนี่ยเกมโฮมมันไอ้ปื้มมันอะ
ไก่เราต้องไปชี้ข้างหน้าว่ะผมว่า
พี่ว่าต้องฉีกข้างหน้าว่ะมุมแม่งเสียเปรียบมากเลย
เนี่ยมันแฟดใส่ใครอะ
ไม่รู้พี่
เกมโฮมลงมาเคลียร์เหรอระวังนะ นี่ไงไอ้ปื้ม
ไอ้ปื้มเหลือตัวเดียว
เอาไอ้ปื้มก่อนไอ้ปื้มก่อนเอาไอ้ปื้มก่อน
เฮ้ยปื้มเดียว หวยเอ้ยแล้วเกมโฮมแม่งอยู่ airdrop ปะ
อยู่ซ้ายพี่ไก่เดินซ้าย ไอ้หัวเข้าหัวพี่ไก่เอาเอาเข้าหัวแล้ว
สวย
สุดยากนะผมเซฟไม่ต้องสมองพี่
คานมาคานมาคานมา
เหลือแค่
เหลือกี่ตัวเหลือสามตัวดิ
เหลือข้างบนสี่ตัวพี่
ใช่
สี่สามอะ
กี่ตัว
ใช่
หน้าสี่สาม set reset ได้อะเอ้ยเขาบนเยอะมากไอเจมเห็นแล้วสองตัวอยู่เนาะอยู่ตรงนี้
ใช่
โอ้ยเฮียมีออฟด้วย
เฮ้ยมุมเราได้เปรียบนะเว้ยข้างบนต้องลงอ่ะถ้าเราเก็บสมองเยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมหาเก็บสมองสมองก่อน
แป๊บนึงกูจะต้องติดแตะเนินนี้วะแป๊บนึง
ไอเจมออกขวาเล่นได้อยู่นะพี่
เออ
มันมีออฟด้วยว่ะไอ้พี่อะ เนี่ยกูไปโดนเกมโฮมยิง ข้างบนสุดเลยนะแม่พี่ไกด์
เฮ้ยหน้าคุณเจเบาก่อนเบาก่อน ฉีกมาหาผมตัวหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวช่วยเจม
มันไม่รู้ว่าเจมอยู่ไว้แมน
โอเค ไว้
สวยเจม
ตัว
มีอีกตัวหนึงเหรอเต็ม
ใช่มันจะชุบกัน
โอเค
หน้า เจมหน้ามึงตัวเดียวเจมหน้ามึงตัวเดียวเจมหน้ามึงตัวเดียว
ไม่ชุบไม่ชุบ
เจพี่ผมไปผมไปช่วยเจมละ
เจม ตัวเดียวตัวเดียวหน้ามึงตัวเดียวเจม
ต้องฝั่งไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดนข้างในยิงข้างบนยิง
อุ้ยโอ้โห อยู่ไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอเค
เดินมานะแม่เดินมา
สวยแมนเหลือตัวเดียวพี่ไกด์เหลือตัวเดียวค่อยๆเล่นได้แมนดึงเจมได้นะ
สวยแม่น
ทันเหรอวะ
พี่ไกด์พี่ไกด์รอเพื่อนนะ
ไม่ทันหรอไม่ทัน
ทัน ทันแมนไม่ทันหรอ
เอออ๋ออ๋ออยู่ในวงคิดว่าวงเดินแล้วเฮียโทษเลย
อยู่ในวงอยู่ในวง
คิดว่าวงเดินแล้วโทษเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
นกปั๊มยาแมนไปช่วยพี่ไก่
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่บนหัวกูนะเว้ย mark สองกูล่าสุดน่าจะไหลขวาไป เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนนะเว้ย
เอพี่
เน็ตมาหน้าผม
เฮ้ยไม่เดไม่เดมาน่าอยู่ขวา
ได้อยู่ขวาแล้วทางนั้นอ่ะ
ขวาสุดขวาสุดพี่ไก่
พี่ไกด์เดินเล่นได้นะพี่ เฮ้ยไปเดินกลับซ้ายแมนมาเดินกลับซ้าย
โอเค
เออแถวนั้นแหละแถวเนินหน้าแมนซ้ายมือเออ ไกด์อยู่กลางวงนะแมน
โอเค
ไอ้ยมันเดินกลับทาง smoke แมนทาง smoke ทาง smoke ขวาเออข้างหน้า อยู่เดินหน้า สวย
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 จำว่ะ
กี่คิววะ
ผมได้หนึ่ง
กูห้าเลยสัตว์
สามพี่
ผมก็ห้า
เฮ้ยเฮียแชมป์ไม่ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยสิบสี่ถ้าวี
จำได้วะเฮีย
ที อาร์ ไม่ได้ไม่ได้แต้มหรอกแชมป์เว้ยถ้าวี
ผมเอาหมดแล้วอย่างที่บอกไปตอนนี้
ที อาร์ ไม่ได้แชมป์อะไม่ได้แต้มเลย
ไอ้เหี้ยแชมป์ไม่ได้ไอ้สัตว์
ใครก็ได้ขอให้เป็นไทยนะฮะถ้าได้ลุ้นนี่เราลุ้น
ต้องดูวี ที อาร์ พี่ว่ามันได้กี่คะแนนคือเราห่างมันแค่สองอะพี่ถ้ามันได้สองแต้มเราก็แชมป์เพราะเรายิงเยอะกว่ามันใช่ไหม
เราได้กี่แต้มวะยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบสี่แต้ม
ใช่เราได้ยี่สิบสี่
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่แต้มพี่ เราต้องดูว่าที่หนึ่งมีแต้มหรือเปล่า
อย่างน้อยฮะ svitt ครับอย่าดูฮะตอนนี้เหมือนเขารับหลังอยู่ครับแล้วรอเซอร์เบรัสลุกขึ้นมานะครับแล้ว svitt จะรู้
วี อาร์ ได้แต้มปะ
รอเซอร์เบรัสอีสปอร์ตสามคนสามหน่อตรงนี้ครับ
ไม่รู้ว่ะ ไปถามพี่ปาล์มดิ
เฮ้ยเขาบอกว่าเรายิงอีกสิบเอ็ดเดี๋ยวถามพี่ปาล์มก่อน
รอขึ้นมาเดิน แล้วเจมส์ฮะกำลังจะย้อนกลับมาแล้วมองจาก high ground ครับด้านบน
ไม่ได้เลยผมได้สิบสี่คิวแชมป์
หาอยู่ กวาดสายตาไปอยู่แล้วขอ svitt บอก
เฮ้ย
เออสิบสี่คิวแชมป์พี่
ขออีกห้าวิ ขออีกห้าวิ
โอ้ยแล้ว แล้วมีเปิดฉากยิงใส่กันเลยด้วยนะสำหรับ Qconfirm ครับตอนนี้แต่ว่าบุรีรัมย์มีอยู่หนึ่งคนครับนี่ฮะเจ็บ
แชมป์เฉยยันแม่